ค่ะมาพบกับสต็อกนะคะ รถแทรกเตอร์ New Holland นะคะ มีทุกรุ่นนะคะ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะคะ สต็อกเรามีทุกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนาแน่นมากเลยนะคะ เต็มโชว์รูมนะคะอวยชัยแทรกเตอร์ เลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ แน่นๆเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมตัวรถได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะคะ เปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ติดต่อสอบถามโบได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม นะคะ อวยชัยแทรกเตอร์ เลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ